แค่แปะที่หูก็ healing ได้แล้วหรอ นี่คือเทรนด์ Ear Seed Therapy เครื่องประดับของสาวสวยที่รักการดูแลตัวเองการแพทย์แผนจีนมีการกดจุดหูเพื่อรักษาอาการต่างๆ
ใน
บนร่างกายมาเนิ่นนาน หูเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์ที่กลับหัว เหมือนแผนที่ที่แทนร่างกายทั้งหมด และแต่ละจุดบนหูก็สัมพันธ์กับส่วนต่างๆ ของร่างกาย นั่นคือเหตุผลที่ต้องใช้เมล็ดผักกาดในการกดจุดบนใบหูนั่นเอง แต่ทุกคนอาจเคยเห็นแค่การใช้เมล็ดผักกาดในการแปะไว้บนหูตามจุดต่างๆ เท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันมีทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศ ได้ออกแบบ Ear Seed ให้เป็นเหมือนเครื่องประดับชิ้นเล็กๆ ที่ดูสวยงาม เพื่อดึงดูดความอยากใช้งานมากขึ้นไปกว่าเดิม การใช้ Ear Seed Therapy เป็นเทรนด์ที่ถูกยอมรับทั้งในหมู่กูรูบิวตี้และผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลสุขภาพ หลายๆ คนที่ใช้แล้วออกมาแชร์กันมากมาย ว่าแค่แปะลงบนหูแล้วช่วยผ่อนคลายอาการต่างๆ ได้จริงๆ เชื่อได้เลยว่านี่จะเป็นกระแสของ Wellness Jewelry ที่มาแรงในวงการบิวตี้แน่นอน อยากรู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ไปลองช็อปแล้วมาบอกต่อกันได้นะคะ
ไป
ว่าผ่อนคลายได้จริงๆไหม